มีใครชอบกินเครื่องในไก่เหมือนกันบ้างคะเราเนี่ยชอบกินมากๆโดยเฉพาะส่วนของกึ๋นวันนี้เราเอามาผัดหน่อไม้ใส่ใบโหระพาค่ะมาเริ่มทำกันค่ะวิธีการทำก็ง่ายๆเลยเหมือนทำผัดกะเพราเนี่ยแหละอันดับแรกก็เอาพริกกระเทียมนะคะไปผัดกับน้ำมันใครชอบกินเผ็ดใส่พริกเยอะๆได้เลยจากนั้นใส่กึ๋นตามลงไปผัดจนสุกค่ะเราหั่นกึ๋นเป็นชิ้นบางๆนะคะแล้วก็จะมีการบั้งด้วยก็จะช่วยให้สุกทั่วถึงค่ะเสร็จแล้วก็ใส่หน่อไม้เหลืองจากนั้นปรุงรสค่ะตามสเต็ปเลยก็จะมีน้ำปลาน้ำมันหอยแล้วก็น้ำตาลเล็กน้อยค่ะใครจะใส่ผงชูผงวิเศษอะไรก็ใส่ได้ตามใจชอบสุดท้ายเราจะใส่ใบโหระพาค่ะแต่ถ้าใครไม่ชอบกลิ่นโหระพาเปลี่ยนเป็นใบกะเพราก็ได้นะคะตลบ 2-3 ทีค่ะพอแค่ให้ใบโหระพาสลดลงเท่านี้ก็ได้ที่แล้วตักใส่จานได้เลยค่ะต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้ดีมากเลยนะคะตามห้างเนี่ยขายแยกระหว่างกึ๋นกับตับแล้วคนชอบกินเฉพาะกึ๋นอย่างเราก็ถูกใจเลยเป็นอีกเมนูที่อร่อยมากๆแต่กรดยูริกสูงปรี๊ดเพราะฉะนั้นนานๆทำกินทีจะดีกว่าค่ะ